คนเมื่อกี้นะเห็นเดินมายังไม่ได้ซื้อตั๋วนะแต่เห็นว่ามีดารามาดารามาพอมายืนฟังพอเริ่มยืนฟังปุ๊บ ไปที่ box office แล้วไปซื้อตั๋วชม เพราะว่า
แต่จะบอกความพิเศษสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ของปตท
ครับ
ไม่ต้องซื้อค่ะฟรีทุกอย่างฟรีทั้งโจตั๋วชมภาพยนตร์
ครับ
ป๊อปคอร์นเครื่องดื่ม
ของที่ระลึกก็มอบให้
ของที่ระลึกมอบให้บริการที่จอดรถฟรีให้หกชั่วโมงด้วย
ทั้งหมดนี้นะครับถ้าคุณเป็นครอบครัวเดียวกับเราปตทนะครับผู้ถือหุ้นกู้ก็มีสิทธิ์ได้รับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะครับและตอนนี้นะครับขอย้ำว่าเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับจะเริ่มสำหรับรอบภาพยนตร์ สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงตรงนะครับใครที่มีบัตรรอบนี้อยู่ตอนนี้ขอเรียนเชิญที่บริเวณชั้นเก้านะครับในการนำคูปองไปแลกป๊อปคอร์นและน้ำดื่มได้เลยและอย่าลืมในการปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยนะครับด้วยความน่ารักในการชมภาพยนตร์ร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญครับ
และการฉายภาพยนตร์รอบพิเศษนี้นะคะต้องบอกว่าเราฉายตรงเวลาไม่มีภาพยนตร์ตัวอย่างเพราะฉะนั้นนะคะพอถึงรอบเวลาบ่ายสามโมงตรงปุ๊บเราจะมีการเปิดขายเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านใดค่ะที่มีบัตรชมภาพยนตร์ในรอบเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงตรงตอนนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านขึ้นไปที่บริเวณชั้นเก้าได้เลยค่ะเพื่อที่จะนำตัวคูปองไปแลกป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องดื่มบริเวณชั้นเก้าบริเวณชั้นเก้าบางท่านถามว่ามีห้องน้ำให้ไหม
ครับผม มีครับ
มีให้แลกป๊อปคอร์นไหม
มีครับ
มีโรงภาพยนตร์ไหม
มีครับเรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยสิบนาทีนะครับคุณจะได้ชมถึงความสุขความอิ่มนะครับของหนังไทยที่คัดสรรเป็นอย่างดีหรือดูง่ายๆว่าฉากด้านหลังของ นักแสดงนำทั้งสามท่านนะครับเป็นภาพเรื่องราวที่โดดเด่นในแต่ละภาคที่เรานำจัดสรรไว้ให้นะครับใครนะครับได้ดูแลจะยิ่งรู้สึกอินเข้าไปอีกรู้สึกถึงความรู้สึกของแต่ละตัวแสดงที่ทุกท่านบอกเราว่ามีตัวตนจริงๆคุณจะได้เห็นถึงความเหนื่อยยากตรากตรำครับของบรรพบุรุษไทยที่ได้หลั่งเลือดเสียเนื้อปกป้องแผ่นดินนี้คุณได้อยู่นะครับทำให้เรารู้สึกรักและสามัคคีกันมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ คุณเต้ยค่ะ
ครับ
เวลาแห่งความสุขมันจะผ่านไป